พาคุณผู้ชมกลับมาในช่วงสรรหามาเล่านะครับ แน่นอนครับคุณผู้ชมครับทุกเดือนเป็นวันพุธสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับ เราจะมาพูดกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับ หรือว่าอบจจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เพื่อที่จะมาดูการทำงานกัน และในวันนี้ครับ เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนั่นก็คือเรื่องของการศึกษานะครับอบจเองเขามีการสนับสนุนนะครับในเรื่องของการศึกษาทุกช่วงวัย ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราจะมาพูดคุยกับทั้งสองท่านนะครับ ท่านแรกคุณมนชัยวิวัฒนาถครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก และก็อีกหนึ่งท่านนะครับ คุณวิโรจน์มลิซ้อนผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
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 ตอนนี้หลาย
ครับผมอืม
ๆท่านตอนที่ผมโปรยหัวข้อข่าวไปในการพูดคุยกับอบจเอง หลาย ๆ คนยังไม่ทราบเลยว่าอบจเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับการด้านการศึกษา
ครับผม
ของเด็ก ๆ น้อง ๆ หนู ๆเนี่ยในจังหวัดพิษณุโลกในพื้นที่รับผิดชอบเราเช่นไรครับ
อืม
ก็ก็ด้วยจริงๆแล้วเรามีโรงเรียนนะการศึกษาเนี่ยเรามีโรงเรียนอยู่สามโรงแต่ทีนี้ว่าทำอย่างไรที่จะขยายโอกาสให้กับเด็กๆเยาวชน
ครับ
คนพิษณุโลกซึ่งเป็นอนาคตของพิษณุโลกเนี่ย
ครับ
ได้มีความรู้ความสามารถที่ทัดเทียมกับ จังหวัดที่มันมีความเจริญแล้ว
ครับ
หรือแม้แต่การรองรับอนาคต นะครับ ในเรื่องของการที่เราเราจะไปมีโอกาสในการทำงานเพราะถ้าเรามี การศึกษาที่ดีมีความพร้อมนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องภาษา
ครับอืม
ภาษาที่
ภาษานี้สำคัญนะ
ที่สำคัญเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนนี้ก็ยังสำคัญอยู่ภาษาอังกฤษ
ปัจจุบันครับ
ครับผม
นะครับปัจจุบันภาษาภาษาใช่ภาษาที่สองนะครับและปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีจีนด้วย
ภาษาที่สอง
เออจีนเนี่ยจำเป็นมากแล้วนะเดี๋ยวนี้
ภาษาที่สาม แล้วแล้วตอนนี้เองเนี่ยหลาย ๆ คนยังไม่ทราบเลยว่าการพัฒนาเรื่องด้านภาษาของอบจเองที่เราจะสอดแทรกเข้าไปเพิ่มเติมหลักสูตรหรือว่าจะทำต่อไปแล้วเนี่ยมันมีมันมีวิธีการพัฒนาทักษะยังไงฮะ
อืม
เราเราจัดการอบรมนะครับประชาสัมพันธ์ไปตามเขตพื้นที่ประถมศึกษา นะครับมัธยม เพื่อที่จะให้เด็กที่สนใจกลุ่มที่สนใจเนี่ย
ครับ
เข้ามาอบรม นะครับเข้ามาเรียนรู้จากสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ Kingston House
อู้
ซึ่งซึ่งเป็น
อืม
native speaker
ครับ
ครับ
ที่มาสอนให้กับเด็กๆในเรื่องของภาษาอังกฤษ เรื่องของภาษาจีนก็มีวิทยากรมหาวิทยาลัยต่างๆที่ที่ที่สอนภาษาจีน
อื ม ครับ
มาอบรม นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ครับ
อืม
ผมเองในภาษาอังกฤษภาษาจีนเนี่ยด้อยมาก
ครับ โอ้ถ้าผมย้อนกลับไปผมก็อยากที่จะไปพัฒนาทักษะเรื่องนี้นะ
นะครับ
จากที่เราเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเราเข้าไปพัฒนาเรื่องของภาษาแล้วเด็กๆเขามีพัฒนาการยังไงบ้างครับหรือว่าเขาชื่นชอบกับการที่เราเข้าไปสอนเขายังไงได้บ้าง
บางคนก็ไปเติมให้เต็มบางคนมีพื้นฐานอยู่แล้วไง
อืม ครับ
แต่ว่าไปเติมให้เต็มหมายความว่าสามารถที่จะโต้ตอบเพราะว่า
อือฮึ อา
คนรุ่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 นเราเนี่ยนะ
ครับ
เจอต่างชาติเนี่ยเราก็วิ่งหนีแล้ว
ครับผม
ไม่อยากจะคุยด้วยกลัวคุยเขาไม่รู้เรื่อง
อืมจริงๆครับ
นี่ความกลัวแต่แต่เด็กสมัยนี้มีความกล้ากล้าที่จะ
เมื่อยมือเลยทีเดียว
ครับ
แสดงออก
ครับผม
นะครับกล้าโต้ตอบกับชาวต่างชาติ
อืม ครับ
โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเรื่องภาษาจีนเป็นอะไรที่ ผมว่าเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียเป็นอย่างมาก
อืม ครับผม นอกเหนือจากเรื่องของภาษาครับ
นะครับ
ผมมองว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนี้นะ เราจะเห็นเลยในเรื่องของการแข่งขันโครงการโครงงานต่างๆ เยอะแยะมากมาย เราได้สนับสนุนเรื่องนี้ด้วยไหมครับ
เราก็มีครับสำหรับเด็กที่อยู่สายวิทย์วิทยาศาสตร์
ครับ อืม
นะครับมีโครงการที่เราอบรมเด็กที่มีความสนใจเรื่องของ สเต็มเซลล์ เดี๋ยวนี้
ครับ อืม
รู้จักไหม
สเต็มศึกษา
สเต็มศึกษา
โอ
สเต็มศึก้ษาเลยฮะ
นะครับ สเต็มศึกษาก็ก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทดลองอะไรต่างๆการคิดวิเคราะห์
ครับอืม
การทำอะไรที่มันให้เกิดประโยชน์ เอ แมท อะไรต่างๆเนี่ย
ครับอืม
โดยมีวิทยากรจากโรงเรียนพิโลกวิทยาคม
ครับผม
เป็นศูนย์สเต็มศึกษาภาคเหนือตอนล่าง
โอ้โฮ ดีนะ ผมมองว่าในเรื่องของการอุดรอยรั่วใช้คำนี้ดีกว่า หลาย ๆ คนอาจจะแบบว่าอยากที่จะเข้าถึงการศึกษาที่เป็นในรูปแบบของ อ่า โรงเรียนวิทยาศาสตร์ หรือว่าโรงเรียนด้านภาษาเนี่ย เขาก็จะได้เข้ามาเติมเต็มในเรื่องนี้กันนะครับอืม
ครับแล้วในส่วนของภาคประชาชน
อืม
ที่เข้ามามีส่วนร่วมตอนนี้เรามองถึงภาพใหญ่ที่วางเด็กไว้ก็คือด้านวิทยาศาสตร์เก่งแข็งด้านภาษาเด็กเก่งแข็งเพื่อจะไปเป็นอนาคตของชาติในส่วนของภาคประชาชนเองที่มารับบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อยากอยากจะเข้ามาเรียนบ้างหรือเด็กเองเนี่ยตอนนี้บริการของอบจมีเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับอืม
เราเรามีหนึ่งเรื่องของห้องสมุดที่มีมานานแล้วนะแต่เราก็พยายามปรับปรุงแล้วก็จะพัฒนาให้เป็นห้องสมุดที่สามารถจะเรียนรู้ได้ทุกช่วงวัยนะครับหรือแม้แต่เรื่อง
อืม ครับ
e-book e-library อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
นะครับแล้วก็มีศูนย์อุทยานการเรียนรู้ที่ที่สนามกีฬาจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งเป็นเป็นห้องสมุดที่ใครก็ได้ที่สามารถมาใช้บริการนะครับซึ่งเปิดบริการตั้งแต่หกโมง
สนามกีฬากลาง
แปดโมงเช้า แปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งตอนเย็น
ครับผม เดี๋ยวถามทางผอ.นิดหนึ่งแล้วกันครับ
นะครับ ไอ้สี่โมงครึ่งนะบ่ายสี่โมงครึ่ง
หลักเกณฑ์ต่างๆ หรือว่าพวกเราเนี่ยที่เป็นประชาชนคนทั่วไปอยากจะเข้าไปใช้ห้องสมุดเราต้องทำยังไงบ้างครับตรงนี้
ก็สามารถ walk in เข้าไปใช้บริการได้เลยครับเรามีเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ประจำห้องสมุดอยู่ตอนนี้ของเรามีแปดอำเภอยกเว้นอำเภอวัดโบนะครับแต่ว่าเราได้ย้ายในส่วนของอุทยานการเรียนรู้เนี่ยมาเพิ่มเติมที่สนามกีฬาจังหวัดพิษณุโลก
อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ในส่วนของอุทยานการเรียนรู้เนี่ยมีทั้งเรื่องของห้องสมุดนะครับแล้วก็ e-library แล้วก็การส่งเสริมอาชีพเกี่ยวกับการเรียนรู้สู่อาชีพนะครับเราจะมีกิจกรรมที่ร่วมกับจังหวัด
ครับ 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 อืม
ซึ่งออกไปกับ
จังหวัดเคลื่อนที่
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 อ๋อโอเค
ทุกเดือนนะครับเป็นกิจกรรมการทำน้ำยาล้างจานเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับการส่งเสริมสู่อาชีพด้วย
ครับผม อืม คือไปให้คนในพื้นที่ต่างๆที่อยู่ห่างไกลเขาได้เรียนรู้ความรู้เหล่านี้ด้วย
ครับ ครับ ซึ่งการจัดการศึกษาเนี่ยเราจัดทั้งในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยซึ่งกิจกรรมการเรียนรู้อุทยานการเรียนรู้เนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งของการเรียนรู้ตามอัธยาศัย
ครับ ครับผม อืม ครับ ครับผม
ได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่และก็
อืม
ทุกช่วงวัย
ครับกฎกติกาสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปใช้เนี่ยจะต้องมีการพกบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ
หรือว่าจะต้องมีข้อมูลอะไรกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกไหมครับ
ครับ สำหรับการใช้บริการห้องสมุดก็เข้าไปลงชื่อนะครับลงชื่อการใช้บริการส่วนการยืมก็อาจจะมีการกรอกรายละเอียดเล็กน้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตอนนี้ของเรามีบริการเรื่องของ
อืม ครับ ครับ
อีบุ๊ก
ครับ
สามารถที่จะ ไปลงชื่อในแอปพลิเคชัน ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่นะครับเป็นแอปพลิเคชันของ
อื ม ครับ
e-book ยืมคืนง่ายครับ โดยใช้ระบบสมาร์ทโฟนก็ได้หรือ
ครับ
ครับ
ว่าเป็น iPad หรือต่างๆ ได้หมดครับ
นี่คือ
ฟรีครับ
นี่คือการตั้งรับ
ครับ
เชิงรุกก็ออกตามจังหวัดเคลื่อนที่
อืม ครับผม
ครับ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขเหล่านี้ก็สามารถสอดแทรกเรื่องของความรู้ได้เห็นว่ามีตอนนี้จะมีแคมเปญเรื่องของการให้ความรู้ให้กับทั้งประชาชนและก็เด็กในจังหวัด
อืม ครับ อืม
ครับ
พิษณุโลกอันนี้มีการเดินหน้ายังไงบ้างครับ
ในส่วนของแคมเปญเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมนะครับของเรากิจกรรมเนี่ยเราจัดทั้งเด็กที่เก่งทางด้านวิทยาศาสตร์
ครับ
เรื่องกีฬาเรื่องของศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ดังนั้นเนี่ยทั้งทั้งทั้งทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่มีการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชนประชาชนเนี่ยเราดำเนินการทุกอย่าง
อืม ครับ
และล่าสุดนะครับซึ่งเราจะดำเนินการใน ในห้วงเดือนมิถุนาไวๆนี้
ครับ
ครับ
ก็คือโครงการเยาวชนสืบสานงานศิลป์ถิ่นสองแคว
ครับผม
อันนี้ต้องให้ท่านนายกได้ present สักนิดหนึ่งครับ
อา ได้เลยครับท่าน
ฮะ
ครับ
นายกครับ งานนี้เราจะรวบรวมในเรื่องของทักษะการแข่งขันอะไรบ้างสำหรับน้องๆหนูๆที่เขาแบบชื่นชอบ
อืม
แล้วก็มีความถนัดในด้านแต่ละด้านครับท่านนายกครับ อืม
เด็กมีมีมีหลายกลุ่มนะ
ครับ
อย่างว่าเดียวเนี่ยจบสายไหนมา
ผมจบสายศิลป์ผมชอบในเรื่องของกิจกรรมดนตรีอ่า
สายศิลป์ใช่ไหม เอ
ผมจะชอบใน
อ่า
อ
ด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับก็จะมีสายศิลป์กับสายวิทย์เนาะ
อืม ครับ ครับผม
แยกง่ายๆสองสองกลุ่ม
ครับ
นะครับดังนั้นเองเนี่ยสายวิทย์เนี่ยมันก็จะมีการกิจกรรมเรื่องของการแสดงออก เรื่องทางวิชาการ
ครับผม
นะครับซึ่งเราเองก็มีการไปรวมรวมร่วมร่วมกับ
อืม
หลายๆที่ที่จัด
ครับ
หรือเราจัดเองก็มี นะครับ
อืม
ก็ก็อันนี้คือสายวิทย์
ครับ
แต่ที่สายศิลป์เนี่ย ก็หาเวทีแสดงออกให้กับ
ครับ
เยาวชนคนพิษณุโลก
ครับ
นะครับก็มีลูกหลานคนพิษณุโลกที่มีกลุ่มสนใจ เยาวชนสืบงานศิลป์ถิ่นสองแควจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่พระราชวังจันทร์วันที่
ครับผม
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ
ครับ
มิถุนายน
ครับ
อืม
ในในในงานก็จะมีการแสดงผมเน้นอยู่อย่างหนึ่งขอให้มีการแสดง ดนตรีที่เกี่ยวกับพระราชนิพนธ์
อื
โอ้
ม ครับผม
นะครับขอขออยู่หนึ่งรายการ
ครับผม
ดังนั้นไปจัดการตามอัธยาศัยหรือความต้องการประชุมกันคณะกรรมการ
ครับ อื ม
นะครับเพื่อที่จะให้เด็กได้มีเวทีแสดงออก
ครับ ครับ
อีกทั้งก็มีการประกวดนะครับ สิ่งที่เป็นเรื่องงานศิลปะ นะครับการถ่ายภาพการ คีตะมวยไทยนะครับประกวดดนตรี
ครับ
นะครับและมี
ภาพวาดระบายสี
การ ภาพวาดระบายสี
อืม ครับผม
ครับหลายๆอย่างนะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะทุกอย่างเรารวบรวมไว้ใน สาม วันนี้ที่พระราชวังจันทร์เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ไปดื่มด่ำกับงานศิลป์ดนตรีที่ได้ฟังได้รับรู้กับบรรยากาศที่โอ้โห
ใช่ครับ
แน่นอนถ้าใครได้มีโอกาสไปที่พระราชวังจันทร์คุณจะได้เห็นถึงแบบแสงสี
ใช่ เป็นแลนด์มาร์คที่สวยอยู่แล้ว
มันขลังนะ มันสวยงาม
เป็นแลนด์มาร์คที่สวย
นะครับ กิจกรรมเนี่ยตั้งแต่ในช่วงเช้าถึงช่วงไหนครับ หรือว่ามีในช่วง ที่เป็น อ่า บรรยากาศช่วงเย็นไหม หรือว่าเราจะได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศ
ครับก็ในส่วนของบรรยากาศในส่วนของกิจกรรมนะครับเราจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด
ครับ
ตั้งแต่ เก้าโมงเป็นต้นไป
อืม
นะครับเราก็จะมีบ้านขุนพิเรนทรเทพนะครับที่จะจัดเป็นแกลเลอรี่เป็นภาพถ่ายของจังหวัดพิษณุโลกในมุมมองที่เราไม่เคยเห็นนะครับเราจะได้ขึ้นไปชมที่บนบ้านนะครับเป็นซึ่งเป็นบ้านอนุรักษ์บ้านทรงไทยอนุรักษ์ของเรา
ครับ อ๋อ ครับ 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 อืมครับผม
นะครับแล้วกิจกรรมการแข่งขันประกวดวาดภาพก็คือบริเวณใต้ถุนบ้าน
ครับผม
นะครับแกลเลอรี่จะอยู่ข้างบนครับขึ้นไปข้างบนเราขึ้นไปชมนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นการประกวดวาดภาพระบายสี
ครับ คือที่เรารู้จักกันว่าศาลาขาวตรงนั้นใช่ไหมฮะอา
ถูกต้องครับ
บ้านขาวบ้านขาว
ศาลาขาวบ้านขาวตรงนั้นนะครับ
ครับ
ก็สามารถไปดูได้ ชั้นบนเราจะเปิดให้เป็นแกลเลอรี่เลย ชม
ครับ
ผลงานนี่เป็นผลงานของน้องๆที่มีความสามารถหรือว่าเป็นผลงานของใครฮะ
เป็นผลงานของศิลปินในจังหวัดพิษณุโลกที่ได้ถ่ายภาพมุมต่างๆของจังหวัดพิษณุโลกที่เราไม่เคยเห็นนะครับ
อื มครับ ครับผม อา
แล้วในไฮไลท์งานนั้นจะมีภาพหนึ่งภาพนะครับที่จะเป็นภาพท่านนายกถ่ายตรงจุดไหนมุมไหนไม่ทราบแต่ว่า
คือเป็นฝีมือท่านนายกเอง
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับ
หรือว่าไงฮะเป็นนายแบบ
ท่านนายกไปถ่ายมุมใดมุมเป็นนายแบบนะฮะและเราจะมีรางวัลว่าถ้าใครตอบถูกว่ามุมนั้นคือที่ไหน
ครับ ครับผม
นะครับเราจะมีรางวัลให้นะครับ
อ่า ต้องหาแลนด์มาร์กนะฮะ งั้นท้ายที่สุดนะครับท่านนายกครับฝากถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรมที่ทางด้านของอบจเองส่งเสริมหรือว่าเรื่องด้านการศึกษาที่เราส่งเสริมมาตลอดครับ
ครับ อืม
คือ เวทีนี้เราต้องการที่อยากจะให้ เด็กเยาวชนพิษณุโลกเนี่ยได้มีเวทีในการแสดงออก นะครับในหลายๆมุมหลายๆแง่มุม ภาพที่มองไม่เคยมองเห็นหรือ unseen in พิษณุโลกเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ปรากฏเพื่อส่งเสริมหนึ่งเรื่องการที่ให้เด็กได้เรียนรู้สอง
ครับ ครับ
ส่งเสริมเรื่องว่าเออที่นี่ก็น่าไปน่าสนใจนะไปได้ไปเที่ยวได้
อืม ครับ
นะครับก็ฝากไว้ด้วยว่าถ้าท่านใดสะดวกเชิญไปเที่ยวชมวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายนนะครับที่จะถึงนี้ที่บริเวณพระราชวังจันทร์ตั้งแต่เวลา
วันที่ยี่สิบแปด เก้านาฬิกาเป็นต้นไปครับ
เก้านาฬิกาเป็นต้นไป
อืม ครับผม
นะครับ
นะฮะ ก็จัดไปถึงช่วงค่ำๆ
ครับจนถึง มีการประกวดแข่งขันในช่วงค่ำด้วยครับภาคค่ำ
โอ้ นะฮะ ก็ไป
มีดนตรีไทยสากลด้วยครับอันนี้น้องๆสนใจมาก
นี่ดนตรีไทยสากลนะครับดนตรีประยุกต์ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ก็ไปรับชมกันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก สาม วันที่จะพัฒนาศักยภาพของน้องๆหนูๆในจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับนายก
ทั้งสองท่าน
ยินดีครับ
ครับขอ
มากๆเลยนะครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาร่วมพูดคุยกัน
ยินดีครับ
เดี๋ยวเดือนหน้านะครับ จะมีโครงการอะไรของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกมาบอกกล่าวคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกันนะครับ
ครับเราทั้งสี่คนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเสียดายเวลาหมดลงแล้วครับยังมีอีกหลากหลายประเด็นที่ต้องติดตามอย่างไรในคราวหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะมีโครงการใดต้องติดตามนะครับในวันนี้เราทั้งสี่คนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ